Lana.
อ่า
My name is Anna.
อ่า
We are from Ukraine.
โอ้ย
My name is Victoria and I'm from Russia.
รัสเซีย ยูเครนและรัสเซียนะครับตอนนี้
Good evening, everyone. My name is Mike from the Philippines.
เมืองไทยแล้วต้องพูดภาษาไทยได้ You say to หมูหมึกกุ้ง
Okay.
หุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง
We have a game, so we have a Thai words and like a Thai sentence that I really want you to speak in the Thai language in a short sentence. Okay, so please listen. หมูหมึกกุ้ง
อ่า
หมู three syllables. หมูหมึกกุ้งหมูหมึกกุ้ง
หมู pig. หมึก Squid.
มงกุ้ง
ได้ได้ใช่ใช่
มุงหุนตุง อังกฤษ
เออได้อยู่ได้อยู่
หมูหมึกกุ้งหมูหมึกกุ้ง
ไข่ไก่ Who sells chicken egg? ใครขายไข่ไก่
ไก่ไก่
ไก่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 
ไก่ไข่ไข่ไก่
Cry, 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 cry,
เออได้
ไก่ไข่ไข่ไข่
ดูสุดท้าย เมียซื้อบ่อย
Cry, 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 guy.
Okay. Thank you very much for you join with our activity. Okay. And after this, we invite the brother director to take a photo with the foreign teacher.
Take photo.
Item is power bank นะ You can charge again and again นะ with แบบ you electricity at you แบบ
อ้าวได้ผมไหมมายังมายังเอออันนี้อีกหนึ่งบัตรครับมาเจอเลยสองบัตรแล้วครับมาบัตรต่อไป ไม่มีใครเขาแต่งกันหรอก
พี่เตรียมไม่ทัน
มายังที่ดนตรีไปเรื่อยๆก่อนครับดนตรีไปเรื่อยๆก่อนเอาเว้ย
โอเค
เขาอาจจะไปทำอาชีพอย่างนี้อยู่ก็ได้ ใครจะไปรู้เอออย่างแย่งอีกนิดนึงอีกนิดนึง ยังได้อยู่นะโอเค
Yeah. กูไปต่อไม่ถูกเลยเห็นอาชีพแล้วไม่รู้เป็นอาชีพ
ได้
ไม่มีเขาสอนมานั่งต้นสอต้นสอขอ
มิดแอน MLP ค่ะ วันนี้เราจะรวย รวยแล้วก็รวยค่ะ
เฮ้ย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  เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ย เออ ห้ามแย่งซีนนะครับไม่ห้ามแย่งซีนนะโอเค
สานฝันให้ครูเกษียณที่บัสอะค่ะ ด้วยความที่เบี้ยคนชรา600ก็ยังไม่ออก
เดี๋ยวผมกำลังงง
มาสเตอร์เฟ่ครับจากเซนต์แมรี่เหมือนกันครับ เป็นมิตรมิจฉาชีพครับ
อ๋อมา
นั่งลง พี่โจ พี่โจอย่ามาใกล้ผม
เดี๋ยวเข้าสิง โอกาสนี้ผมขออนุญาตเรียนเชิญภรดา พิสุทธิ์วาปีโสได้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุล และวางดอกไม้จันทน์เป็นลำดับสุดท้าย ฝรั่งนะ อย่าหาเมียคนไทยนะ ดูเอา
มอมมา
เนี่ยเดี๋ยวกูแปลให้กูแปล